เช็คเช็ค เช็คชาวเช็ค
เจ๊กเหงาเจ๊กเจ๊กเหงาเจ๊ก
<laughs> เช็คชาวเช็ค
เจ๊กเหงาเจ๊ก
เช็ค <laughs> เช็คเช็คทดสอบเสียงเช็คชาวเช็ค ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้
เช็คชาวเช็ค
ซึกเหงาซึก
What the fuck โอ้
จารีจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
แหลกมากแบบกระตุกมากอ่ะวันนี้โอ๊กโอ้โห <laughs> สองครับสองไหนดูดิมีโอ้โห อะไรล่ะนะอ๋อโอเค
ตัวยานมันก็เย็ดโดมาก
<laughs> มันเป็นสไตล์ผมไปหาศัตรูกัน
ซื้อมาหรือเย็ดอะไรเนี่ยฮะ
แต่งเติมเอาโอ้กูโดนแล้วกูโดนเล่นแล้ว
sniper
กูโดนเล่นแล้วนั่นไงมันมีแต่ตัวบินเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหพวกนี้
อ้าว
อะไรจะโหดเกินไปแล้ว
ไม่มีใครสนใจด้านล่างไม่มีใครสนใจด้านล่าง
ว้าว
น้อยอย่างน้อยอย่างน้อย
<laughs> ใครชนกูกูคว่ำ
หมด
กูว่า ว้ายนั่น
โอ้เอฟอีกสัก
ซอยซอยซอยมันอยู่ไหนโอ้ระวัง
ไม่ต้องระวัง
<laughs> ตายแล้วเรียบร้อยเอออยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับข้างบนโอ้โห
บนฟ้าบนฟ้าบนฟ้า
แม่งบนหัวเลยอ่ะโอ้โหแล้วมันแบบ ลำเล็ก
โอ้ย
นั่นไงยิงแม่งระยะเผาขน
ไม่ซ้อมไม่ซ้อม้
เย
เข้ามาแล้ว
<laughs>
โอ้ยโอ้ยชิ้นส่วนชิ้นส่วน
กระจายกระจายชิ้นส่วนโอ๊กระวังโอ๊กนั่นไง
ใครยิงวะอ๋อไอเฮลิคอปเตอร์จะรีบต่อยมัน
โอเครับแซบ โอ้โห แต่เหมือนจะมีแต่ฝ่ายมันนะที่มันมียานบินเนี่ย
ไอ้นี่ก็ซ่อมเสร็จ
อ้า
ซ่อมเสร็จ
โอ้ย เหลือแค่นี้ เงอะ
ติดตั้งชิ้นส่วนเยอะไปวะแม่งบินช้าชิบ
นี่แน่
นี่แน่ ไม่ช่วยเพื่อนวะไอ้ชาลี
กูช่วยอยู่เอาโอ๊กระวังหลัง
โอเค ยิงรับเคาะกูไป
โอ้ย โอ้ไม่ ยิงมันไม่ถูกเลยอ่ะโอ้โห มันแบบบินเรื่อยเลย
ต้องลงนะคอปเตอร์ที่เล่น
ลงจอดลงจอดไอ้ระวังระวัง
เดี๋ยวใครวะใครวะ
ระวัง สวัสดี
ตาลีมึงบังกู
โอ้โห
เฮลิคอปเตอร์โอ้โหต่อหน้ากูเลยต่อหน้ากูเลยต่อหน้า
จัดการจัดการยิงมันล่วงมันล่วงแล้วล่วงแล้ว
แล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
เร็วยิงมันเลยยิงมันเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะพังแล้ว เฮ้ยมันชาร์จใหญ่มันชาร์จได้ ตามมันไป
เดี๋ยว เนี่ยเรียบร้อย โอ้โหมันยังมีสปิริตกันยิงอยู่
มันยังจะยิงได้อีก
สปิริตสปิริตสปิริต
เฮ้ยข้างบนหัว บนหัว
โดนยิงไม่ออก
อย่าแพ้อย่าแพ้
ออก
อย่าแพ้นั่นไง
กูศพสุดท้าย
<laughs>